สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะให้ทายว่าอะไรเอ่ยอ่าใช่แล้วค่ะ วันนี้อยากกินราดหน้าโอเคนะคะ ตอนแรกนะคะ ว่าจะซื้อ เออเขาเรียกอะไร ตอนแรกว่าจะซื้ออันนั้นเนาะเขาเรียกอะไร beef เนื้อน่ะเนาะทีนี้มันเคี้ยวไม่ได้ทุกคน โอเคก็เลยซื้อเป็นอันนี้นะคะ คือมันมันเคี้ยวไม่ได้จริง ๆ เราก็เลยแบบ เอาเป็นไก่แล้วกันไก่เขาลดราคาพอดีนะคะ ตอนอยากกินเนื้อตอนแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบ แต่เคี้ยวไม่ได้ไม่มีฟัน โอเคก็เลยแบบซื้อไก่คลีนคลีนมา อันนี้เขาลดนะคะ ทุกคนก็คือจากหนึ่งปอนด์เอ้ยจากสามปอนด์ก็เหลือหนึ่งปอนด์สี่สิบสองเราก็เลยซื้อผักซื้ออะไรมาทำตอนนี้กำลังจะทำเอ่อน้ำราดหน้าปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เสร็จหมดแล้วก็เหลือแต่เทน้ำไอ้นี่ลงน้ำแป้งลงนะคะก็ผัดมาตั้งแต่ข้างล่างเพราะอันเนี้ยเครื่องเครื่องเนี้ยมันไม่ค่อยแบบเวลาผัดมันจะไม่ค่อยหอมโอเค ก็เลยต้องไปผัดที่ข้างล่างมา แล้วข้างบนเอามาทำน้ำซุปเอา แล้วนะคะ ก็คือน้ำแป้งเทแล้วเนาะ I add อันนั้น powder already with water liquid แล้วก็คือ อันนี้ก็ไม่ต้องปรุงอะเนาะไม่รู้มันจะเหนียวไหมคะทุกคน คือใส่ไปแล้วนะ ว่ามันจะเหนียวไหมคะ ถ้ามันไม่เหนียวมันแสดงว่ามันเป็นแป้งอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าตามจริงมันน่าจะเหนียวนะหรือใส่แป้งน้อยอะก็ใส่เยอะอยู่นะผัดเส้น ก็สามารถกินได้แล้วนะคะ ทุกคนอือฮึนี่ก็คืออาหารวันนี้ค่ะ